อู้ นี่ไง ผักสะแงงนี่ไง
ใส่เลย ซื้อมาจะหาด้วยนะ ว่าหนาไม่หาเลย ว่าหนาดู
สบายดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย ผู้ <laughs> น่ะ คนมาเก็บผักสะแงง
ฮะ ยัง เออ
เอาถือเอาลูก อ่ะ ถือ เบิ่งดูทางนี้ บ่มีบ่ทางนี้
น่าจะไม่มี
พากันย่างทางนั้นเด้อ เด้อ นี่น่ะ มาแม่นบ่กกนี่ อู้ นี่ไง เยอะแยะเลย เอ้ยนะ เอ้ย เก็บเมือใส่แกงหน่อไม้จ้า ผักสะแงง โอ้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
รถไผมาอะลูก
น่าถือมานะ ไถ ไถ ดาวิดไถมา
อู้ ขี้แงงหลายแล้วเนาะนะ กกใหญ่ใหญ่นะเอ้ย พากันย่างมาพี้ได้ลูก ย่างมาพี้
ยังมา
น่ะ นั่นตีนบ้านน่ะ กกใหญ่นึงลูก <laughs> นั่นตีนบ้านน่ะ
ได้เลย นี่ไง เอา
ผู้ใดนำข้างหลังนะ เห็นบ่ กกใหญ่หนึ่งนะ
ชิมเต็มเลย เอาเพีย มันต้องเอาเพียเลย
ไปลูกไป
ไป ย่างมา
ย่างลูกย่าง
ย่างมา ลุก ลุก
ลุก บ่มีบ่ทางนี้ ทางนี้บ่มีบ่ มีบ่ไอ้นายทางนั้น มีแต่กกน้อยเนาะ มีแต่กกจิ๋วๆ เอ้ย บาดจักบ่ลูก ผักสะแงงอะลูก เด้หลายอยู่เอ้ยนะ มันหักกกน้อย
หลายอยู่แต่กกน้อย
นี่ เก็บมือใส่แกงหน่อไม้จ้า สะแงงอ่อนๆ เขาเจ้าไถนาได้เด้ มันเลย
มาดิ บ่มีงูบ่มีงู นาไปงู
ฮะ มาพี่ลูกมันมีงูหรอกลูกมาแล้ว
ป้าบ่มีงู เออเราไม่จับงู
อ๋อ
ไป ไป
เต่าไอ้หน้าได้นะ
เอานะ
เต่าพ่อไอ้หน้าได้นะ เต่าพ่อไอ้หน้าผมมีงู มีแต่เต่า นี่แม่ลกผักชีแงงกับลูกเด้อ
ไป ลงยัง
เออลกผักแงงก่อน หานไฟห้องไอ้นานะ ไอ้นา ไฟห้องลูก
ของแล้ว
สามหาบ่
ฉันเจอแล้ว ฉันเจอต้นนั้น ไปละ
สีแงงอ่อนๆ
แม่จอยลงน้ำ
อู้กงใหญ่ก็มีนี่
กกใหญ่ค่ะ กกใหญ่นี่
นี่ โอ
นี่
้ แกงอย่าพักแงงอ่อนๆแซ่บได้พี่น้องเลย
มันมีพยางเลยไหมเนี่ย โอ้ยสิ
แกงหน่อไม้ขาวๆ
นั่นไง
ฮะ ไอ้สามหาบ่ พี่ย่างย่างมาพี่ย่างมาพี่ย่างมา
เอ้ยคนละ โอ้โหมาสิยังมา มาคนน้อยคนน้อยยังมา
ให้นี่ยังสิได้แค่นานนี่
นี่สิได้ อุ้ยได้เยอะเลย
นี่กกใหญ่ๆนี่
โอ้เจอเรื่องฉัน
นี่นี่นี่
หอมหอมมากเลยอ่ะ
นี่กกใหญ่ๆนี่
หอมมาก ฉันยังไม่ได้ลงไปเลยฉันเจอแหละ
ถุงยังอ่ะนี่ เนาะ
ฉันเอาต้นจิ๋วมันอ่ะ หอม อันไหนมันจะหอม
หาไปห้องเลยนะ
หอมอ่ะ จิ๋วบึ๊ด เอ้าจิ๋วบึ๊ด
เอ้า ไปย่างไปลูกไปย่างไปผูกไปย่างไปทางไกลผูกไป ไปเลยนะพาน้องย่างลูก
ไป
คือสีมินเน่าๆถุงนี่ถุงย่าง
บุเขา ทงพยางนะ ทงพยางนะ เดี๋ยวเรา
มึงดูค่ะ
ไปยังไปยังไป
ย่างไปลูก ย่างมา
งูบ่ บ่มีงู
บ่มีงูนะ
ไปกัน
<laughs> มีแต่ไก่ มาพี่
มีไก่ตอกตอกไป
มาไว้ลูก
ไอ้
ไว้สิได้ไก่หัน
ไก่ ไก่วาดนะ ไก่ไก่
นี่มาเมืองให้นี่ให้นี่นี่กูสิลายนี่ให้นี่
มันฉลาดเถอะจังไป เบิ่งกันเด้อ ยัง
โอ้ เออ ยืนถ่าเด้อ แม่ลกแงงก็เริ่มแน่นะ แงงได้ชอบ นี่ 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 ยืนถ่าเด้อ ยืนถ่าเด้อ นี่ อู้ หลายจังเลย
เยอะมากเลย มายืนสิ มายืนสิ
ยืนถ่าเด้อลูกเด้อ ยืนถ่าเด้อ แม่ลกผักชีแงงก่อนเด้อ ผักชีแงงก่อน
บ่มุดดิน มายืนนี่เด้อ
บ่มีหรอกลูก บ่มีหรอกมุดดินนะ ยืนถ่าแม่เด้อ ยืนถ่าแม่เด้อ
คุณเล่นน้ำเหรอ
ลกผักชีแงงก่อน
เออ มันบ่มีหรอก มันบ่มี
ย่านงูอะนะ หั่น อ้ายไห้ยังน่ะ ถามอ้ายอยู่บัด ผักชีแงงพี่น้องเนาะ ถามแม่ลูกเด้อ ลูกข่อยก็ย่านงูข่อยก็ บ่มีดอกลูก งูน่ะ บ่มีดอก มีแต่อ้ายสามหาได้หายกลัวอยู่น่ะ
เออ บ่มี บ่มี
ย่านงู
ตรงนี้ก็มีนะ
ตรงไหน อู้ กกใหญ่มากเลยเนี่ย
เออ บ่มีงู บ่มีงู งูไป
ย่านงูไม่ใช่ดุอยู่นี่นะ
มาไปงูนี่นะ
ผู้เอ้ย แม่เอ้ยหน้าก็เก็บพู้นนะ ตู้ก็เก็บ ไป ไป ไปหาแม่ตู้ไป ไปย่างมาเลย
มาสิถือ
ย่างงูย่างก่อนจ้ะ
เอาย่างมา
<laughs> งูมาแต่สิได้เด้ลูกเอ้ย
ย่างไปหาตู้เนอะ
มาเห็นงูอยู่ไสจังว่างูน่ะ
ย่างไป
เต่าเอ้ยหน้าเด้น่ะ บ่แม่นหางงูเด้น่ะ
งูเพิ่นเห็นดำ
ๆ ดำๆ บ่
ไป ย่างเลย มา
งูในไส
แม่เอ้ย งูนะ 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 งูนะ
มึงเนี่ยเขาสิแงงงามนะ ได้เมื่อจีหรอ
งัวห้อง งัวห้องเอ้ย เดี๋ยวมาหา งัวห้องเอ้ย
วาสนาเอ้ย มาจูงแน่ว่ะ มันบอก วาสนา
บ่มีงู
บอก แน่
อู้ น้ำนี่หลายแท้นานี่
หยิบไปเลย หยิบไปเลย เจ๊ เจ๊ เออ เจ๊ เจ๊ เจ๊
วาสนาเอ้ย มาจูงกันแน่ว่ะ มันบอก
เจ๊ เจ๊
อีดำ เย็ดมันดุ เอา บันไดสิแกงนี่ก็ได้
แม่น่ากับแกงหน่อไม้บ่
แม่ไอ้หน้าสิหมกหน่อไม้มื้ออื่นพุ่น
หมกหน่อไม้ มาพี่ มาพี่
มาไว้ลูก
มาพี่ มา
โอ้ ผักแยงหลายซ้ำนาเอ้ย
เจ้าสิลงเลยบ่
พอแล้วหั่นกะ ใส่หลายกะคิวเอ้ย ล้างมือก่อน ไปลูกไป ไปขึ้นไปลูกไป
ไปขึ้นมา
ย่างย่าง
โอ้ ได้มีงู บ่มีงู
สองมืองูเลย
บ่มีงู เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็ว
ไปไป
เต่ามา ไป ลงมาก่อน
บ่มีงู มามา
มีแต่แห่
เต่าไว้หน้าเลยนะ บ่ได้แม่นงูเลยนะ วู้ น่ะ กกใหญ่ช่ำนี้นะ
มีบ่เลย มาจ่อย จ่อยไว้ตรงนี้
นี่ ใหญ่ฮะ
ไป
ฮะ
บ่อยาก บ่อยาก ทำเอาไว้ไหน เออ บ่อยากงู บ่อยากงูหรอก เอาไปบ้านนี่
งัวเอ้ย หน้าแค้นหางก้าวะ
เขียวเลย เห็นว่ามันเขียวเลย
ย่างลูกหลานย่าง มึงตกขี้ตมเด้อ ฮะ
ย่าง
พอแล้ว มีหลายบ่
ย่างโค้งไป โค้งไป
อยากเช็คติ ครึ่งกระถางน้อยนี่ก็ได้ เนาะนะ จะใส่ได้นี่ก็ได้
เด้อ ลุงเด้อ
เอ้ย
เฮ้ย ยังเลย
<laughs> นี่นะ มันตู้ลำหน้าแล้วก็ยังมีนะ ผู้แว่อยู่ผักสีแยง จักสิเอา
เอาไป ไปบ่ได้เอาบัด
ผู้ย่างไป ผู้ลูกย่างทางไกล ผู้ละไปใต้ครัว ผู้ก็ได้ผู้
ปี้แบบนี้
ไปยัง
ขอมา
เห็นบ่เพื่อนฮ้อง ฮ้องหยังซะ ต้นสิ เพื่อนต้นเขาซะ ฮ้องหยังซะ
ทั้งหมดเด้
เอ้ย
มาเลย
ขานได้ไหม เพื่อนฮ้อง
เฮ้อ เฮ้ย ไป เฮ้
เฮ้ย ทำไมวะ
เฮ้อ
ไป โอ้
โอ้ย ฮ้องหลายแท้
ไป ไปหลิ้นเด้อบัดนี้ ไปหลิ้นไว้หน้าเด้อบัดนี้ โอ้ โอ้ เบิ่งล่มไปเนาะ ย่าง เบิ่งล่มนี่เนาะ อยู่มันหลายลูกเนาะ หมาน้อยนะ
เอาไป
เอ้ยนะ ดูสิ หน่อไม้สันน่ะ
เยอะไหม โอ้ เยอะจัง
ดูสิ มีแต่หน่อขาวๆ ดูสิ ดูสิ เจ้าอย่าอยู่ใกล้นะลูก อยู่ใกล้เด้
ฉันยกขาไม่ได้ กระโปรงฉันน่ะ
โอ้ มีแต่ยอดใหญ่ๆ ดูสิ ดูสิ ต้มน้ำเทิงนำก็มีพี่น้องเนาะ ต้มน้ำเทิง
มาเขาแล้ว
ต้มจ้ำแจ่วจ้า ส่วนแกงก็แบ่งแม่นแล้ว อ้าว ลูกหลานมันย่างนั้นเป็นย่างหมาน้อยนะลูก เฮ้อ มีผักสะแงงค่ะ ไปเก็บใส่
มันนาอุ้มเด้อถิ่ม
บู ใหญ่ไง เอ้ยนาอุ้มอยู่ช่ำกันกับเอ้ยนาเลย
หมาน้อยเจ็บเลย
เฮ้อ
หมาน้อยเจ็บแล้ว
ไปใกล้ อย่าไปใกล้เด้อ อย่าไปใกล้ไอ้เงินเด้อ ใกล้ไอ้เงินเด้อ บ้านไปเมืองหนองซ้ำแม่ตู้ไป ไปกินมะเขียบแม่ตู้ไป เมืองไป
ไป แดน แดนเพิ่น แดนมาพี่
เมืองมะเขียบแม่ตู้พอ แม่กกได้แม่มันสุกนะแม่ กกได้จะปิดมันสุก งัวบาดบ่นะ เบิ่งแม่อุ้มข้ามมา ได้ลูก ตกหนองนะคะ กิ้งน้องๆ นะคะ โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้คำกะหลายครับ ไม้ละบ่าว
หลังบน
สุกบ่เฮ้ย สุกบ่ บ่สุก
ไม่มีสุกเลย
ไม่มีสุกเลย มองดู มีมะเขียบสุกคากกบ่ พี่บ้านมาเบิ่ง พี่บ้านมาเบิ่งพี่
โอ้ มันเอา
ใช่
มันจืดอ่ะ เสียใจมาก มาพี่ มาพี่วาด
มีบ่มะเขียบสุกนี่
ไม่มีแน่นอน ฉันว่านะ
มีตู้ว่ากกนี่ กกนี่ กกนี่
เจ๊ ตกเลย ตกหนองเลย
ใช่มีนะ
ไม่เจอ
มีแต่มะเขียบน้อย
ทางล่างไง
อุ้ย มีแต่มุดดินดิน อุ้ย
จะมุดน่ะ
บ่สุก <laughs> เอ้อ
มุดดินเนี่ย เห็นบ่นะ เห็นบ่ เห็นบ่หมากนะ
จิตตรงหน้าบรรยากาศ ขาวเขียวงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของ ของ เด้อ เบิ่งเด้อ
บ่อนเอาปลาพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ มาเบิ่งมะเขียบกับบ่มีซ้ำ
เขียบบ่มี
พูนลูก ลูกดงน้องครับผม
ว่านะ ไก่ตอก เห็นบ่ไก่ตอก
ว้า ไก่ใครเนี่ย ผู้ใดหน้าแดงครึ่งอยู่
โอ้ นั่นน่ะ เจอน่ะ แต่มันเอาไม่ได้
มีแต่มุดแดงดิน
สูงอะ เอาไม่ได้ ดึงเดืองอยู่นั่นไง
มุดดินนะลูก ไปย่างไป ไปตุกๆ ไปเบิ่งกกนั่นไป มีปะ เห็นบ่ไอ้นา จำเห็นมันสุกปิดเอาเลยนะ <laughs> หายอ่อนเลยนะบ่ สุกบ่ว่าหมดคือจื้อ มันเป็นสองรุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ยันเอ้ยนาไปปะบ่นะ แม่บ่ได้ไปปะกะ เฮ็ดคือแท้อันนี้
นั่งซะ นั่งแล้ว นั่ง เป็นหยัง
อู้ เฮ็ดคือแท้
เป็นหยัง เป็นหยัง ถอดเกิบบ่
มดกัดบ่
มดกัดบ่ ไม่ มันกัดแล้ว
อู้ย หมูบ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้อันนี้
อ่ะ ตกเด้อ ตกหนองเด้อ
มีปลาบ่ลูก ยังบ่ได้ปล่อยปลาซ้ำ ประตูยังบ่ได้ซื้อปลามาปล่อยอยู่ เน่าแล้วเนาะนาเนาะ พันสุกก็เน่าแล้ว
พันสุกก็เน่า
<laughs>
มัน
ฮะ
ไม่มีหมูเลย
มีมุดแล้วแน่ มะเขียบนะ หมากยังดูนี่ น้อยนา มะเขียบ
มะเขียบ เก็บ แต่เกือบแล้ว
ใส่เกิบเลยย่างเลยย่านหมุดกัดเลยอ้าน่ะมีแต่กาบมันบุไผเล่นั่งกินนี่นะไอ้คำบ่นี่
เราเห็นเอามานั่งอยู่นี่
บ่
คู่มือเลยเนี่ย
จะว่าเรานั่งกินบ่รับจักชานี่
เห็นแต่กาบ
เอ้าเห็นแต่กาบน่ะอีน่ะน่ะนี่ก็ไม่ไหม้น่ะ
ไม่
น่ะ
ไอ้โจมไปจักแน่
ยันไอ้คำได้แท้เด้ยเนี่ย เบิ่งแล้วลูกเด้อเบิ่งตกเด้อเบิ่งตกเด้อ
ตกเด้อ มานั่งพี่มานั่งเบิ่งพี่มานั่งเบิ่งพี่
บ่อนกินปลาพี่น้องเนาะบ่แล้วพอตู้เรายังสิเฮ็ดต้อนนี่อยู่พี่น้องเนาะ
เออน้ำใหญ่เนาะ น้ำลายตู้เนาะ เออน้ำ
ข้าวเฮาก็เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วพี่น้องเนาะ
หลายตกเด้อ
ตกไอ้ลูกตกได้
มะแดง
แดง
มะแดง
อ้าวมาขามหน่อยนะ ขามหน่อยไอ้คำดกแท้
ดกมากเลยอ่ะ น้ำมูลิน
เจ็บบ่เอ้ยนะเหรอ มึงดูมีนาเขาเจ้าเชื่อมเขียบแม่นนะนะนะนี่นะนะนี่ นี่ไง ใครเชื่อมเนี่ยนี่
มดขบมดมด
อู้บ่มีหมักชุก
ไอ้จุ๋มมัวมาแน่นอน
บ่มีหมักชุก ให้มัวหมักเขียบเงิน
ไอ้จุ๋มทำไมนะ
บ่สุกเนาะ จะปิดไว้ <laughs> แน่จังมาลักจอบ <laughs> โอ้ยบ่ไอ้คำบัสนาไอ้ปิดบ่เขียบเชื่องเนี่ยนี้อันนี้บ่ลูก
นี่เห็นในมันด้วยนะนี่
บ่ไผกินมาไผปิดมาเขียบลูก ไผปิดตะบ่าวบ่ ตะบ่าววาดบ่ เสียงแว่นหน้าเสียงแว่นหน้าลูก
มาพี่
ไปเมื่อไป
ไปเมื่อไปมา
เอาใส่เกิบลูกหลานใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน
เออเออพ่อพ่อพ่อ
เอาใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน เดี๋ยวหมักแตงเอ้ยหน้าอยู่ลุ่มผู้ หน้าตกได้ติย่านเจ้าหันตก
ย่างไกล แต่ยังย่างไกลด้วย
กิ่งนกหน้าติ
ยิงปิ้วปิ้ว
อู้แล้วแต่สิเฮ็ด
ตัวใหม่
โอ้หน่อไม้หลายแท้
ได้
มีกกมะม่วง อู้หน่อไม้พ่นปลูบลูอยู่ ยาม
ใหญ่มาก
ผู้พ่นปลายปลู
ตู้มาแล้วตู้มาแล้ว
เฮ้ย ประตูบ่
ไม่ตู้
ไม่ตู้ เอ้ยนาได้มังหุงตามม้อยนะ
อู้ ไม่รู้
ถ้าอยากกินเอานะ
เจมีหรือเปล่าเนี่ยเยอะมาก
ใช่หมักแตงไง
แดง
ฮะ ไปหน่อยลงให้หน้าดิ อู้หมักแดงไปตู้หากระเป็นมากวะ หากระเลาะ
เราเลยผมไปตู้สักวันก็ได้ เราดู
มักเสียบเลย มันจะกราบมัน
แม่อันกกอันนี้บานบ่
ว่า
เป็ดน้อยอยู่ไหนาหูบาดเอ้ย
เดี๋ยวนอนนะ
นะ
ปิ๊บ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 
ปิดปิดปิดอ่ะ
ปิ๊บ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 ผู้น่ะมาดีดน้ำคักแท้
แต่กะมันให้กินประตูบ่ทำบ่
เห็นแต่กะมันดีนะ
ทำได้กินเท่ากัน
แล้วปิดกองไว้หั่นน่ะ อย่าไปใกล้มันนะลูกงัวบาดกะงัวบาดบ่นี่นะ
ปีต้นแล้วจะได้ลูกแล้ว
งัวบาดบ่ เต้นให้งัวมึงบ่
เป็นหัวเบิ่งบ่นางบ่
นี่ผู้เจ้าเด้อผู้เจ้าเด้อสิดอกบอกว่าได้ไหม ผู้เจ้าเด้อนี่หยอกมีเชียว
ไปกินลูก
นี่เด้อผู้เจ้าเด้อบาดเด้อเชียว บอก
ได้เด้ได้งูเด้
ย่านงูเด้
ให้ไปตู้อุ้มไปย่านไปให้ไปตู้อุ้มไป
มาไม่อุ้ม มาไม่อุ้มมาลูกมา ไม่อุ้มมา
ไม่อุ้มไม่ตู้อุ้มวิทนี่ได้
วิทนี่ปะ
งัวมีบาดบ่นี่นะ
มีวาสนา
แม่นมานะบ่บาดนี่นะ
จะได้ลูกแล้วปีต้นทำน่ะ เดือน 11ก็ได้เลย เดือน 11ก็ได้ลูกแล้ว
บ่มีเห็ดเพื่องเนาะ
บ่มีเห็ดเพื่อง
ไม่มีเห็ดเลย
เอาย่างมันอีหลายย่าง
นะวาดเห็ดเบื่อวาด
เห็ดเบื่อ
เห็ดบาด
เห็ดเบื่อ ไปแล้วจ่องๆไปเลย
เอาไปตู้มาปลูก
อืม ปกติปลูกไม่ได้
ตกแล้วค่ะตกขัวแล้วค่ะ ตายได้บ่
ไปเลย
กินแม่กูจะกินแล้วก็ต้องถูกหัวถูกไว้นะ
บ่แม่นงัวบ้านตัวนี้งัวตู้ตัวนี้ผู้งัวบ้านตัวเดียวนึง ไปสิลายโตแท้ งัวมีตู้งัวมีผ้าตัวนี้ ของผ้าตัวนี้ เอองัวผ้า งัวผ้า โอเคสำหรับพี่น้องและป้าจ่อยก็สิขอจบคลิป
นี่ค่ะ
เพียงสำนี้กันเด้อป้าลุง